กันก็มือนี้จ้ะ
โอ้เลยมาแต่บ้านใด
มาแต่บ้านสะอาดไหลเนี่ย
มาแต่บ้านซ้ายหลายเนี่ยมื่อนี้แสดงยัง
โอ้ถึงลำมือคอนแล้ว
ถึงลำถึงฟ้อนแล้ว มาแต่บ้านซ้ายหลายเนี่ยถึงลำถึงฟ้อนแล้ว
อายุอานามกาได้เจ็ดสิบสามปีแล้วค่ะ
โอ้ ได้เจ็ดสิบสามแล้วเด้อได้เจ็ดสิบสามแล้วแม่จะบอกอายุหรือจะบอกเลขได้ไหม เจ็ดสามปลอมใส่เลยปลอมใส่เออพร้อมแล้วครับปะเนี่ยแสดงความสามารถหอมเลยเออหอม พร้อมหรอบอกว่าพร้อมพร้อม
เอาดนตรีมา
พร้อมแล้วไป
ถึงลำถึงฟอนแล้วสนะ ปะโถ
ย่านนางงามโต๊ะห้าไหม
โอ้ยเราจะเป็นเอาเพลงฝรั่งให้เราฟอนให้
พอลั่งกับบะมี่สิแล้ว
โอ้ย ว่าไปเห็นพูดนะว่าไปเห็นนะว่าฟอนจะเพลงฝรั่งนี่ละ หมอลำกับว่าเปิดมา พูดนะ อาพร อาพรเข้าไปมันเจ้าพอลงเทียมมารถ เออนี่แหละ หมอลำมาเลยอ่ะ
เรียบร้อย
หมอลำหมอลำโบราณสีดำสิมาสิไป
เรียบร้อย เจ็ดสิบสามปีนี่หนึ่ง
นี่แม่บ่ไปเฮีย
เฮ็ดจังได้
อีแม่ที่ซอยซอยบ่ได้กี่สนะเอาเต็มที่แม่
เอา ซอย ซอยแม่ซอย
ซอยซอยค่ะซอย พี่น้องฟังซอย กาดองแสนสี่ได้แต่หีแล้วค่ะ กาดองแสนแปดได้ฮอดแอได้ฮอดผีแล้ว มาซอย
โอ้ แสนสี่เลยจะหู
แทนจริง
แสนสี่เลยจะหูคันแสนแปดแต่ฮอตหูฮอตหู ไปโชคดีเด้อเมย์เจ้านะ
เออ
เมย์คอยไปเมย์
โอ้ยคอยไปแม่คอยไปคอยมา
เออ สวัสดี
คอยยามสวัสดีนายก
สวัสดีท่านนายกนี่
สวัสดีนายกจ้า
สวัสดีนายกและผู้บริหารค่ะเออไม่ได้กระไหว้พางามๆ
จ้า เออ ไปพักจ้าแม่
เออ
โอ้ยคอยไปคอยมาเด้อ
ปั๊บคุณนะ โอ้ข้าดอกแสนสี่เขาอีจำไว้เมย์
โอ้ย เซียนซีเซียนซีนะ
เขาอีจำไว้ แสนสี่ได้เจอหู
เออ
คันแสนแปดได้หู
ราคาดองเจ้าไล่ไปได้ละแม่
แม่จะได้ไรปะนี้พอมาเจอเจ้าได้ไหม
ค่าดองเจ้านะ
บ่ได้
บ่ไรจะไป
ที่บอก แต่มันบอกเข้าแสนสี่แสนแปด
แปดหมื่นได้เลยเพียงแปดเลย
เออ
ท่านบอกให้ยังเลยได้แห้งหม้อ
<laughs>
ดิฉันก็ชื่อนางอัชระแก้วแสง อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสามอยู่หัวขั้วทาอิเลเด้อค่ะ
โอ้
ฉันก็มีความสามารถยังพิเศษยังค่ะเพราะว่า
ตายห่าพระบมียัง โอ้อีเป็นการกล่าวคำก่อนถวายทานนะเมเอานาเรียนเสือ สาธุ หันทัทานิมายัง
พันเต
ปุจฉามา
เออ
ไป
โอ้ ลงจากเวทีนี้สิบได้พากันแท้หัวบวชสติ
ฉันนางสาวทองศรีจำปาอ่อนอยู่ บ้านไรเหนือสะอาดค่ะสะอาด
เอาเอาไปเอามาปีนพอท้องบานเจ้าของอย่าปีนท้องมันจะกินไก่น้อยเนี่ย ต้องลงบานยังก็แม่ บาน
บ้านสะอาดไรเหนือจ้า
เออบ้านสะอาดลายเหนือนะคะไม่ใช่ลายเหนือสะอาดนะคะ <laughs> หมู่อะไรครับคุณแม่
หมู่สิบเอ็ดจ้า
หมู่สิบเอ็ดจ้าหนึ่งหนึ่งไม่ได้เหรอ <laughs> เอาขอคะแนนนะครับคุณแม่
ดิฉันขอคะแนน กรรมการทุกคนค่ะขอให้ดิฉันได้คะแนนหน่อยนะคะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ก็แสดงอะไรครับคุณแม่
ลำจ้ะ
ลำอ่าแสดงลำจ้า
ลำ
สาวพร้อม
ลำเด้อ